ดวงความรักของคุณวันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ ใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้แสดงว่านี่คือคำทำนายของคุณ พิมพ์รับคำทำนายได้เลย ถ้าใครคิดว่าไม่ใช่เลื่อนผ่านไปได้เลยนะคะ ดวงความรักของคุณวันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ คุณจะได้รับข่าวดีนะคะ จะมีคนติดต่อคุณมานะคะ คนที่คุณรอคอยนะคะ คนที่คุณรอคอยเขาจะติดต่อคุณมา คนที่คุณใครที่กำลังรอความรักอยู่รอข่าวดีนะคะ จากคนรักอยู่คุณมีโอกาสได้รับข่าวดี จะมีสิ่งดีๆเข้ามานะคะ เขาจะพาคุณไปทานข้าวนะคะ อาจจะมีของฝากหรือของขวัญ อาจจะพาไปทานข้าวได้ไปกินของอร่อยนะคะ จะมีของขวัญของฝากมาให้นะคะ สิ่งที่คุณคิดและหวังจะประสบความสำเร็จนะคะ ช่วงนี้ แต่ต้องอดทนนิดนึงนะคะ ช่วงนี้สิ่งที่ต้องระวังระวังอารมณ์ระวังคำพูด ระวังจะมีเรื่องขัดแย้งกันนะคะ ระวังนิดนึงนะคะ ในเรื่องของอารมณ์และคำพูดของตัวเองนะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้คือเลขที่บ้านนะคะ เลขที่บ้านให้โชคนะคะ สีเสริมดวงนำโชคนะคะ สีฟ้าสีเหลืองนะคะ แล้วก็สีเขียวให้โชค เลขหน้าไพ่นะคะ 197 นะคะ ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ